สาววันนี้เธอก็อยู่กับช่องของฉันแล้วก็เกม Dragon Blaze อีกแล้วนะ วันนี้ก็เป็นคลิปประจำสัปดาห์เนาะก็อย่างที่บอกแหละ จะพยายามลงให้ได้ทุกๆสัปดาห์อาจจะคลิปหรือ2คลิปก็ แล้วแต่เวลาว่างของเราเนาะช่วงนี้เราใกล้จะสอบแล้วก็เลยแบบว่า ไม่ค่อยว่างนิดหน่อย เพราะว่าช่วงนี้ก็ต้องพยายามอ่านหนังสือ แล้วก็ เกมภาค2ก็จะออกแล้ว ก็แบบไม่ใช่จะออกอย่างนั้นสิต้องบอกว่าเปิดให้เล่นเป็น First Global Beta Test แล้วเราก็ใกล้จะได้เล่นแล้วก็รออดใจอีกนิดนึงเนาะเราก็จะได้เล่นด้วยกันแล้วแม้แต่เป็น First Global Beta ก็ตามอ่ะเดี๋ยววันนี้เรามาเข้าหัวข้อหลักของเรากันค่ะ วันนี้นะคะเราจะมาสอน ไม่เชิงว่าสอนหรอกน่าจะเป็นการบอกมากกว่าเนาะนั่นก็คือ โหมด ที่มีชื่อว่าโหมดทีมโจมตีโอดิสซีเนาะก็เป็นคลิปของผู้เล่นใหม่แหละที่ควรจะทำออกไปตั้งแต่เมื่อนานมาแล้ว <laughs> มีโอกาสได้ทำแล้วค่ะแบบว่างแล้วอ่ะโดยในโหมดกองทัพโอดิสซี ตรงนี้นะคะจะอยู่ในโหมดสำรวจค่ะพอเพื่อนกดเข้ามาปุ๊บให้เลื่อนไปเลื่อนไปปุ๊บจะเจอทีมโจมตีโอดิสซีนะคะโดยทีมโจมตีโอดิสซีก็คือ dungeon ที่ drop พวกอาวุธคลาสให้กับเราแล้วก็ drop สารสกัดวิญญาณคันลาให้นิดหน่อยด้วยก็มันก็ drop ไม่ได้เยอะขนาดนั้นหรอกแต่ว่าหลักๆก็คือเป็นเครื่องสวมใส่คลาสนะในระดับต่างๆเนาะโดยก็จะมีแบ่งเป็น dungeon 5 dungeon แล้วก็คือเป็น dungeon ตามวันเลย ซึ่งมันจะสลับสลับกันไปเรื่อยๆนะสมมุติว่า วันนี้วันจันทร์ อาจจะเป็น ดาวเพน สาวกผู้แพร่เชื้อตัวนี้ก็ได้แต่ว่าถ้าเป็นจันทร์ต่อไปอาจจะเป็น ดาวอื่นเป็นด่านอื่นก็ได้อาจจะเป็น ด่านสุดท้ายนี้ก็คือด่านที่5นี้ก็จะวนมาเป็นด่าน1เป็น feel ประมาณนี้โดยมันจะสลับสลับกันไปเรื่อยๆอย่างนี้แหละก็ไม่ต้องซีเรียสอะไรมากเนาะเพราะว่ามันไม่ได้แบบว่า เล่นยากขนาดนั้นอ่ะโดยจุดประสงค์ที่เราจะต้องมาฟาร์มที่ดันนี้นั่นก็คือหาเครื่องสวมใส่นั่นแหละคือเครื่องสวมใส่คลาสเนี่ยมันจะช่วยทำให้ ID ของเราเนี่ย มีพื้นฐานที่ดีขึ้นสร้างความเสียหายได้เยอะขึ้นโดยมันจะต้องใช้ตัวละครที่กำหนดโดยมันจะมีเขียนบอกไว้อยู่แล้วก็คือเห็นตรงนี้ไหมก็คือกลุ่มผู้กล้าแห่งโนอาห์5ราชามังกรและไททันก็คือเป็นเผ่าซึ่งเกมนี้มันมีสิ่งที่เรียกว่าเผ่าของตัวละคร ก็ เป็นเหมือนกับว่าเป็น เหมือนสารานุกรมรวมญาติอย่างหนึ่งที่แบ่งว่าพรรคพวกตัวนี้เป็นคนจากเผ่านี้เผ่านี้ ดูจากตรงนี้น่าจะได้นะอ่ะดูจากตรงนี้ไปได้โอเค เดี๋ยวมาดูตรงนี้แล้วกันจะได้เห็นชัดกว่า นี่นะพอเพื่อนๆกดเข้ามาในหน้าผู้กล้าใช่ไหมกดไปที่ฟิลเตอร์ปุ๊บจะเห็นตรงนี้ใช่ไหม all faction ตรงนี้ก็คือเป็นเหมือน เผ่าให้ฉันเปรียบก็คือมันเป็นเผ่าเผ่าก็คือเป็น กลุ่มคนว่ากลุ่มของตัวละครเนี้ยนะมันมาจากไหนฮะเป็นตัวที่มาจากเนื้อเรื่องในส่วนไหนด้วยเป็นตัวบ่งบอกเป็นในด้วยนะว่าตัวละครนี้เป็นกลุ่มคนจากตรงนี้เนื้อเรื่องอยู่ตรงนี้ในด่านนั้นๆนี้ก็ว่าไปเนาะโดยมันก็จะมีตัวละครแบ่งๆไปนั่นแหละก็ตามแต่ว่าคนเผ่านั้นจะมีกี่คนโดยในโหมดโจมตีโอดิสซีตรงนี้นะคะจะ ใช้ประมาณ 2-3 เผ่านะในการเล่นอันนี้ก็จำไม่ได้เหมือนกันแต่ถ้าจำไม่ผิดก็จะประมาณ3เผ่าโดยประมาณเนาะโดยในผู้กล้าแต่ละดาวก็จะสามารถเลือกใช้ได้เฉพาะผู้กล้าในเผ่านั้นๆลงได้เท่านั้น โดยในดาวแรก มันจะมีความแตกต่างกับดาวที่อยู่สุดท้าย ประมาณนี้นะ ก็คือดาวแรกจะเป็นดาวที่อ่อนที่สุดเสมอก็คือไม่ว่าด่านไหนเนี่ยจะวนมาอยู่เป็นด่านอันลำดับที่1ด่านนั้นก็จะเป็นด่านที่ drop อ่อนลงมาจะบอกว่าไงดีอ่ะคือมันจะตีง่ายกว่าด่าน ที่อยู่ท้ายสุดเนาะไม่ว่าด่านนั้นจะเป็นด่านรูปแบบไหนก็ตามสมมุติว่าด่านที่5ของสัปดาห์นี้เนี่ยย้ายไปเป็นสัปดาห์ ย้ายไปเป็นด่านแรก ด่านที่5นี้ก็จะกลายเป็นความยากระดับ1เก็ตใช่ไหม มันจะเป็นประมาณนั้นโดยพอเราใส่เป็นตัวละครที่กำหนดโดยตรงนี้ไม่ต้องซีเรียสมากนะว่าเฮ้ยฉันต้องใช้ตัวไหนแบบเพื่อจะได้ทำแต้มได้เยอะๆอ๋อ ไม่ต้องซีเรียสขนาดนั้นเพราะว่า อาวุธคลาสเนี่ยมันหาได้ใน dungeon ผจญภัยอยู่แล้ว ใน เขาเรียกอะไรนะโหมดวางมือโหมดออฟไลน์ก็หาได้ซึ่งไม่ต้องซีเรียสมากโดยเพื่อนๆก็กดเป็น Party Auto ตรงนี้แล้วก็ให้มันเซตให้เราเลย ซึ่งแบบนี้มันจะง่ายกว่าสำหรับทางผู้เล่นใหม่แล้วก็ผู้เล่นเก่าและก็ขั้นต่ำในการเล่นเนี่ยก็คือเพื่อนๆเห็นคำว่าเป้าหมายตรงนี้ไหมเป้าหมายตรงนี้ก็คือเป็นเป้าหมายในการเล่นก็คือเราจะต้องสร้างความเสียหายให้กับบอสในด่านให้ถึงเป้ามันก็จะปลดเป็นระดับต่อไปซึ่งอะไรคือระดับต่อไปก็คือ ในด่านกองทัพโอเดสซีนี่เราจะต้องเซตทีมไว้2ทีมแล้วก็คือทีมกองทัพลำดับที่1กับกองทัพลำดับที่2โดยกองทัพลำดับที่1นี่มันจะเขียนเงื่อนไขไว้อยู่นะแต่ถ้าเพื่อนๆอยากอ่านแล้วลองจัดเองก็สามารถใช้ได้เนาะแต่ว่าเราแนะนำว่ากด Party Auto เลยจะง่ายกว่าโดยพอเพื่อนๆทำคะแนน ในทีมแรกถึงเป้าแล้ว มันก็จะเข้าสู่เฟส2ก็คือจะใช้ทีมที่2นี้ในการลงเล่น และเมื่อเพื่อนๆทำคะแนนถึงเป้าปุ๊บ มันก็จะ ทำให้เราเนี่ย หมายถึงในทีมลำดับที่2นะ เราจะได้รับของรางวัลเต็มเวลาเนาะ โดยในการลงแต่ละครั้งเนี่ย มันจะมีเวลาบอกด้วย ก็คือประมาณ1นาที30วิ ถ้าเพื่อนๆอยู่รอด จนถึงตอนนั้นและทำคะแนนถึง มันถึงจะปลดลำดับต่อไป หรือจะได้รับเป็นของรางวัลสูงสุดเนาะ โดยรวมๆโหมดนี้จะใช้เวลาอยู่ประมาณ 3 นาทีในการเล่น และถ้าเพื่อนๆสามารถอยู่รอดได้ถึง3นาทีทำเป้าหมายคะแนนได้ถึงจุดที่กำหนด ก็จะได้รับรางวัลไปแบบเต็มๆเลย โดยของรางวัลสูงสุดที่จะ drop ใน dungeon นี้ก็คือ 22 หีบนะ และเมื่อเพื่อนๆเก็บครบ 22 หีบปุ๊บ มันจะตัดจบทันทีเลย ก็คือเพื่อนๆจะได้รับเป็นของรางวัลสูงสุดนั่นเอง และมันก็ไม่ได้ drop แค่นั้นด้วยนะ ความจริงแล้วเนี่ยมัน drop item มากกว่านั้นอีกเพื่อนๆลองกดเข้ามาในคู่มือแล้วก็ดูรางวัลกองทัพโอดิสซีนะ ก็คือพอเราเล่นด่านปุ๊บเนี่ย เราจะได้ของรางวัลเป็นเหรียญพิเศษ โดยมันจะบอกไว้เลยนะว่า ถ้าหากเราทำนั่นทำนี่ได้ก็จะได้เหรียญเท่าไหร่ก็แนะนำให้อ่านเอง <laughs> เพราะว่าอะไร เพราะว่าตอนเวลาเล่นจริงๆนะ เราไม่มานั่งนับกัน ถึงแม้ว่าผู้เล่นใหม่อาจจะมีความสนใจนิดนึงว่าต้องนับ จำนวนเหรียญด้วยเผื่อจะได้ไปใช้ แต่ว่าฉันแนะนำว่าไม่ต้องไปซีเรียสมากเนาะ ก็คือถ้าเล่นได้เหรียญเท่าไหร่ก็เอาเท่านั้น โดยมันจะได้เหรียญมาสูงสุดประมาณ 36 เหรียญมั้ง แล้วพอเพื่อนๆได้เหรียญมาแล้วใช่ไหม เราจะยังไม่พูดถึงตรงนั้นนะเก็บตรงนั้นไว้ก่อนนะ พอเราได้เหรียญได้ของครบปุ๊บเนี่ย เหรียญพวกนั้นน่ะจะส่งเข้าตัวเราเลย เราไม่ต้องไปกดรับเพิ่ม แต่ว่าหีบน่ะ เราจะต้องไปกดรับในกล่องจดหมายนะ แล้วก็อาจจะมีแบบ ของอย่างอื่นด้วยที่อยู่ในหีบนั้นน่ะ คือในหีบมันจะสุ่มของรางวัลตามนี้เลยนะ ก็คือเครื่องสวมใส่ ในคลาสระดับต่างๆ สารสกัดวิญญาณคารา แล้วก็ความทรงจำเทพี ต่อไปก็จะเป็นเหรียญที่ drop จากตรงนั้น เราสามารถกดมาที่ร้านค้ากองทัพ และเอาเหรียญมาแลกของตามที่เห็นนี้ได้เลยนะ ว่า แลกของนั้นของนี้แบบสมมติว่า เราขาดวิญญาณคันราอย่างเงี้ย ก็สามารถใช้เหรียญตรงนั้นน่ะมาแลกวิญญาณคันราตรงนี้ได้ ขาดสารสกัดก็เอาเหรียญมาแลกได้ หรือต้องการอาวุธที่สูงขึ้น ก็สามารถมาดูในร้านค้าตรงนี้ได้นะ มันจะมีแบบอาวุธ ระดับสูงเลเวลสูงๆแบบ 3S 2S อยู่อะไรเงี้ย ถ้าเพื่อนๆขาดชิ้นไหนอยู่ก็สามารถเก็บเหรียญมาซื้อได้นะ ซึ่งราคาก็เอาเรื่องอยู่ กว่าจะเก็บถึงก็น่าจะแบบว่าสุ่มได้พอดีแหละ ก็คงไม่ต้องแบบหวังเยอะเนาะ ส่วนใหญ่ฉันก็ไม่ซื้อนะ เอาดีๆ คือ ขนาดฉันมีตั้ง20,000เหรียญฉันก็ไม่คิดที่จะซื้อสักอันเลยนะเพราะฉันคิดว่ามันไม่จำเป็นเพราะเราสามารถสุ่มหาได้อะแล้วมันจะมีอีกอย่างหนึ่งที่เราจะได้รับในการเล่น dungeon กองทัพโอดิสซี <laughs> โอเคเกือบจะลืมแบบหลงชื่อแล้วโดยทุกครั้งที่เราเล่นกองทัพโอดิสซีจนครบเวลาเราจะได้รับเป็นคะแนนมาซึ่งในการเล่นหนึ่งครั้งเนี่ยเราจะได้มาประมาณ เท่าไหร่อะจำไม่ได้แฮะเดี๋ยวขอเช็คก่อน โอเคไปดูมาละมันจะได้ประมาณ12เหรียญมั้ง ถ้าจำไม่ผิดนะถ้าฉันแบบเดี๋ยวถึงตอนนั้นเดี๋ยวฉันขึ้นรูปให้ก็ได้โดยมันจะมีแต้มเขียนอยู่ตรง ถ้าเพื่อนๆกดมาที่หน้าตรงนี้นี่มันจะมีเขียนบอกอยู่ว่ารางวัลการเข้าร่วมทีมโจมตีแต้มของฉันก็คือถ้าเพื่อนๆเก็บแต้มจนถึงครบที่กำหนดก็คือ50แต้ม100แต้ม150แต้มเพื่อนๆจะได้รับรางวัลตามนี้เลยเพื่อนๆสามารถกดดูได้นะซึ่งรางวัลมันค่อนข้างจะดีมากก็ไม่อยากให้เพื่อนๆพลาดในการลงเพราะว่า1มันลงฟรีมันไม่ได้เสียอะไรแค่เราจัดทีมกด Party Auto Set ปุ๊บกด Party Auto Set ปุ๊บแล้วก็กดลงอัตโนมัติแล้วก็ลงอันนี้คือฉันลงไปแล้วมันเลยไม่ขึ้นเนาะเดี๋ยวหารูปที่ฉันยังไม่ลงเนี่ยมา insert ให้ก็พอเพื่อนลงเพื่อนๆก็จะรับของรางวัลตามนี้เลยซึ่งไม่ได้ยากอะไรเลย หลังจากที่เพื่อนๆเนี่ยลงด่านสำเร็จแล้วถ้าสามารถผ่านเงื่อนไขทั้งหมดได้ก็ จะทำให้เราปลดล็อกด่านต่อๆไปนะสมมติว่า ฉันเนี่ยเล่นผ่านด่าน4แล้วฮะซึ่ง วันด่านลำดับต่อไปจะยังไม่เปิดนะจนกว่าจะถึงวันต่อไปก็วันที่อัดนี้ก็เป็นวัน วันอะไรอ่ะวันพุธเหรอ อ๋อไม่ใช่เป็นวันพฤหัสอ่ะวันพฤหัสก็ถ้าตีดันวันพฤหัสเสร็จปุ๊บดันวันศุกร์ถึงจะเปิดแต่ถ้าเพื่อนๆยังไม่ผ่านเพื่อนๆก็จะได้เล่นดันเดิมก็สมมติว่า เล่นด่านหนึ่งยังไม่ผ่านอย่างเงี้ยยังไม่ครบเงื่อนไขทั้งหมดที่กล่าวไปข้างต้นโน้นเลยก็คือทำคะแนนที่ถึงเป้าแล้วก็อยู่ให้รอดนะถ้าเพื่อนๆทำเงื่อนไขนั้นไม่ได้ด่านต่อไปมันก็จะไม่เปิดนะเพื่อนๆก็ต้องฟาร์มด่านเดิมต่อไปจนกว่าจะเปิดด่านใหม่ๆไปซึ่ง ก็อย่างที่บอกนะว่าไม่ต้องห่วงนะว่ามันจะลงยากไหมหรือว่ายังไงมันจะวนสัปดาห์มาเรื่อยๆอยู่แล้วเพราะว่า มันเพื่อนๆจะได้ไม่ต้องแบบใช้ทีมเดิมในการลงซึ่งอาจจะเป็นปัญหานิดหน่อยเพราะว่า เราจะต้องทำทีมใหม่ตลอดสำหรับผู้เล่นใหม่นะทำทีมใหม่ตลอดเพื่อให้เราแบบว่า จะได้ตามด่านพวกนี้ทันแต่ว่าก็อย่างที่บอกเนาะไม่ต้องซีเรียสมากอะถ้าเราเล่นไม่ผ่านเราก็ต้องเล่นด่านเดิมซ้ำวนไปจนกว่าจะผ่าน <laughs> ไม่ใช่อย่างนั้นสิ เพราะว่ามันจะวนด่านมาทุกสัปดาห์อยู่แล้ว มันเล่นทีมไม่เหมือนกันก็อาจจะลำบากหน่อยนั่นแหละ แต่ว่าก็สู้ๆนะอะพอเพื่อนเล่นผ่านนะใช่ไหม วันต่อไปมันถึงจะปลดด่านต่อไปเนี่ย dungeon สามารถเข้าเล่นได้ในวันถัดไปหลังจากปลดล็อกแล้วจะเป็นประมาณนี้ ก็ไม่มีอะไรซับซ้อนเนาะ ต่อไปก็คือเป็นข้อควรระวังนิดนึงเนาะก็คือสำหรับผู้เล่นใหม่แล้วเนี่ยในการลงด่านระดับ 1 2 3 4 5 เนี่ยอาจจะทำแต้มไม่ถึงเป้า ซึ่งมันน่าจะเป็นอย่างนั้นอยู่แล้ว เพราะว่าผู้เล่นใหม่น่าจะยังไม่มีของไม่มีอะไรอะไรอย่างนี้ โดยเราก็แนะนำว่าไม่ต้องซีเรียสมากเนาะ โดยมันจะมีเกณฑ์ขั้นต่ำในการอัปเกรดตัวละครเพื่อให้ทำแต้มได้ถึงเกณฑ์อยู่ ซึ่ง ถ้าฉันแนะนำนะ เกณฑ์มาตรฐานก็คือควรจะมีทุกตัว ที่ใช้ลงในทีมเนี่ยประมาณเวล 40 เนาะเพื่อนๆกด auto แล้วปุ๊บ ก็มาลองเช็คเวลดูว่าตัวนี้มีเวลเท่าไหร่เวลเท่าไหร่เงี้ย ซึ่งเวลโดยประมาณก็ประมาณเวล 40 อันนี้คือเป็นเวลที่ได้ของรางวัลเต็มอัตราแน่นอนก็คือจะได้ 22 หีบแล้วก็ 12 แต้มตรงนั้น แต่ประมาณสักเวล 20 เนี่ยก็น่าจะได้แต้มมากพอที่จะเล่นแต่ละวันแล้ว คือเราไม่ต้องไปซีเรียสมากก็ได้ตรงนี้นะ เพราะว่ามันได้ลงทุกวันอยู่แล้ว แล้วก็ทุกครั้งที่เราเปิด summon เปิดกาชาได้การ์ดมาแล้วก็ค่อยอัพไป แล้วก็เราก็จะได้พวกนางเวลเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นเอง ซึ่งพอถึงตอนนั้นปุ๊บเราอาจจะผ่านด่านแล้วซึ่ง ก็แนะนำว่าไม่ต้องซีเรียสมากก็ได้ แต่ว่าแนะนำว่าให้ลงทุกวันจะดี เพราะว่าของรางวัลตรงนี้มันค่อนข้างดีมาก แล้วก็ พวกอาวุธพวกนี้เนี่ยเรายังสามารถ มันหาได้ง่ายที่สุดแล้ว แล้วก็ได้ค่อนข้างเยอะในแต่ละรอบ แล้วเราจะได้เอามาอัปเกรดตรงวิหารคลาสของเรา เพิ่ม ค่า stat ของอาวุธให้มันแบบสูงๆ เราจะได้ทำคะแนน ภาพรวมของ ID ก็จะสร้างความเสียหายได้เยอะขึ้น ทำแต้มได้เยอะขึ้น เล่น PVP ได้ง่ายขึ้นนั่นเองค่ะ ก็น่าจะหมดแล้วสำหรับโหมดกองทัพโอดิสซีนี้ อ๋อ ลืม มันไม่ได้มีแค่5 dungeon นี่นะ มันจะมี dungeon วันเสาร์อาทิตย์ด้วยอีก dungeon หนึ่งก็คือเป็น dungeon ของ ฉัน ต้อง insert รูปขึ้น แต่ว่าตอนที่ฉันอ่านเนี่ยฉันไม่ได้ insert รูปไง ฉันไม่เห็นก็นึกไม่ออกแฮะ เป็นดันเสาร์อาทิตย์ซึ่งดันนั้นจะเป็น drop item ระดับค่อนข้างสูง แล้วก็ใช้เป็นตัวละครที่กำหนดเป็นตัวทุติการเท่านั้นมันจะใส่ตัวที่ต่ำกว่าหรือสูงกว่านั้นไม่ได้แล้ว ซึ่ง มันเป็นเงื่อนไขอยู่แล้วเนาะ ก็มันเป็นเงื่อนไขของด่านนั้นแหละ ซึ่งถ้าเพื่อนๆมีตัวละครทุติการที่ตีบวกเยอะหน่อยก็จะผ่านได้ค่อนข้างง่าย แต่ว่าสำหรับผู้เล่นใหม่ก็อาจจะทุลักทุเลนิดนึง เพราะว่ามันไม่ค่อยมีตัว แต่ว่ามันไม่เป็นไร ไม่ต้องซีเรียสเนาะ เพราะว่ามีเท่าไหร่ก็ลงเท่านั้น ก็ลงได้เท่าไหร่ก็แค่นั้นนั่นแหละ ไม่ต้องซีเรียสมาก อาจจะลงไม่ถึงเกณฑ์เป้าหมาย หรือว่าแบบได้ของเราไม่เต็มสูบ แต่ว่าเราก็ยังได้รับรางวัลเนาะ แม้แต่ว่าจะเล็กน้อยก็ตาม แต่ก็แนะนำว่าให้ลงทุกวันนั่นแหละ จะได้ของรางวัลตรงนี้ นี่อย่างเยอะเลย คือแบบมันไม่ใช่เยอะสิ ของมันดี มันได้ใช้งานจริงอ่ะ ก็แนะนำว่าให้ลงทุกวันเนาะสำหรับทั้งผู้เล่นใหม่ แล้วก็ผู้เล่นปัจจุบันก็สู้ๆนะคะ เป็นกำลังใจให้สำหรับคนที่กลับมาเล่นใหม่เนาะ <coughs> คลิปของวันนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะคะ เพราะว่าช่วงนี้ไม่มีอัปเดตอะไรใหม่เกี่ยวกับเกม ตัวละครใหม่ยังไม่เข้า แพทใหม่ก็ยังไม่เข้า แล้วก็มันไม่มีเนื้อหา จะบอกไงดี เนื้อหาที่น่าสนใจอ่ะ เพราะว่าช่วงนี้เกมกำลังจะเปิดตัวภาค2 เขาเลยต้อง drop ภาค1ไว้นิดนึง ก็เว้นระยะห่างในการอัปเดตไปเบาๆอันที่จริงอาจจะไม่ใช่อย่างนั้นก็ได้ อาจจะพยายามอัพให้มันสอดคล้องกันกับภาค2ที่กำลังจะมา ก็คือ ถ้าใครเห็น spoil ที่เราเคยทำไว้ก็คือเป็นตัวละครคลาสใหม่เนาะ เป็นตัวระดับ Frost Impact ก็คือหน้าตาของแอสเทียเกมนั้นกับแอสเทียเกมนู้นคือเหมือนกันเป๊ะเลย ซึ่งมีความเป็นไปได้ว่าเขาอาจจะมีการ collab กันระหว่าง2เกมนี้เป็นในด้วย ก็มีความเป็นไปได้สูงมาก ก็ มันก็ธรรมดาเลยเนาะเขาก็เกมบริษัทเดียวกันเขาจะขายของกันไปมา มันก็เป็นเรื่องปกติแหละฮะแต่สำหรับวันนี้ถ้าก็คงต้องขอจบคลิปไว้เพียงแค่นี้นะ เพราะว่าแบบ เราไม่อยากอัดคลิปนานๆนะ เพราะว่าอัดคลิปนานๆทำแล้วมันใช้เวลาค่อนข้างนานในการอัดในการทำอะไรอย่างนี้ แล้วก็แบบช่วงนี้ไม่ค่อยว่างด้วย ก็อัดนี้อัดหน่อยเอาแล้วกันค่อยๆทำไป ก็สำหรับวันนี้ก็ขอขอบคุณที่ทุกคนที่มารับชมนะคะสำหรับวันนี้ก็ไปก่อนแล้วนะ บ๊ายบาย อ๋อ ใครที่ยังไม่ลงทะเบียนเกมภาค2ก็ไปลงทะเบียนซะนะคะ เดี๋ยวทิ้งลิงก์ไว้ให้ข้างล่างนี้ ไปแล้วเด้อ บ๊ายบาย